สวัสดีนะคะ พาน้องโมแฮเดินเข้ามาในบ้านนะคะ
นกเจ้ากระบินเจอเจอ
มาดูพ่อควนอารมณ์ดีนะคะ แต่เช้านะคะ
เพิ่งคุณตายังได้ เสียงเราจมจนงมงายว่าอยากอายสุมคนฟัง ปัดหายังมีแฟนสอน ว่าผมเอ๋ยหาผมหลอนเป็นหนาดารางามได้ถามข่าว ว่าเพิ่นรู้เรื่องราวเพิ่นบ่จ่ายเพิ่นยิ้ม สาวงอนก็ยังไข
นางเอกก็มาพระเอกก็มาตัวโกงก็มานะคะ ต่อด้วยนะคะพ่อควร
สักกุณาขาดฟ้าไหม มันคือไก่บ่มีคอนตกมาตอดบ่มีแฟน ที่ดำแขนบ่มีดิน ฟ้าปันดินบ่มีพื้นเกิดมาลืมบ่คือหมู่
ฝากแม่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์
เห็นบ่ส่งได้นำสู่
กด subscribe ให้กับโมแฮด้วยนะคะ
ตามองดูอีพอเจ้า
วันนี้พ่อควรของเราก็อารมณ์ดีนะคะลองหมอลำให้แม่ๆฟังนะคะ
มาส่งเฝ้า สิทางลาเออเออละนา
พ่อควรอารมณ์ดีนะคะวันนี้แม่ๆทุกท่านนะคะ
พอแล้ว
อ้าว ก็เอาคณะใหม่สิคะพ่อควร คณะใหม่ไม่มีเหรอคะ
หลงครับ
นฤมลมีไหมคะ พ่อควรมีไหมคะนฤมล
นรมันไปกินเหล้า เมามาแต่หัวคำหน้าบ่ไถหวานซ้ำตามแผลแต่สิเป็น คนโนหนีบ่เว้น จุดเด่นคือความหลงหลงลอยอันพันดงบ่ทอหลงแนวใด จุดจบน้ำพิบาลให้ผู้ไป